สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่เราก็ขับรถผ่านมาเจอช้างเผือกนะครับ ตัวนี้เป็นทายาทเงินอุทัยนะครับ แม่เป็นเพชรอุดรนะครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ประจำการอยู่ที่ตำบลหนองตอกแป้น อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากผสมสายเงินอุทัยนะครับ เอาไว้ปรับแก้เส้นหลังตรงนะครับ ไหล่หน้ากว้างนะครับ ท้ายสวยนะครับ ตัวนี้ผมว่าก็ตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นควายที่หน้าหล่อนะครับ แล้วก็มีรางวัลการันตีนะครับ มีรางวัลการันตี อันดับสาม ถ้วยงานชิงถ้วยพระราชทาน ครั้งที่สอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้จากที่สอบถามข้อมูลนะครับ ตอนนี้เปิดรับผสมจริงอยู่ที่ตัวละ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทผสมจนติดนะครับ เป็นสายเลือดของเงินอุทัยนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะครับ สายเลือดเงินอุทัยนะครับ ดูครับ คอตันหนากระดูกแข้งขาดีนะครับ เนี่ยแม่เป็นสายเพชรอุดรก็จะได้ในเรื่องของเจ้าเนื้อเจ้าหนังด้วยนะครับนี่ครับตอนนี้ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ควายสามปีเต็มนะครับเนี่ยเปิดผสมจริงอยู่ที่ตัวละ สองพัน บาท ผสมจนติดนะครับ ตอนนี้มีทายาทออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ กระดูกใหญ่มากนะครับ ผสมกับแม่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับนี่ฮะยังไงก็ฝากพี่น้องเกษตรกรบ้านใกล้เรือนเคียงฝากติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้ชื่อขุนแผนกาฬสินธุ์ครับ ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองตอกแป้น อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หรือว่าพี่น้องท่านใดอยากจะโทรสอบถามนะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง สี่ สาม หก ศูนย์ หก นะครับ เสี่ยคิวครับ โทรสอบถามได้นะครับ โอเคครับ ไข่สวยมากครับ